สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เมื่อวานนี้มีกองกำลังทหารมิตรลายกลุ่มหนึ่งไปตั้งฐานอยู่ในหมู่บ้านตอวีอยู่ระหว่างกลางมันเดเลียยันกุ้งนะครับถนนสายหลักมันเดเลียกองกำลังทหารมิตรลายกลุ่มนี้มีกันประมาณหกสิบนาย แล้วไปตรวจค้นรถไปไปมามาถนนมันเตเลียแห่งนี้เป็นถนนสายหลักนะครับมีกองกำลังประมาณหกสิบนายแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นเมื่อวานนี้วางแผนกันเข้าโจมตีทหารมินอลายที่มาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่นะครับ มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในช่วงเวลาบ่ายสองกว่าๆนะครับทำให้ทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตกันจำนวนมากนะครับแล้วกองกำลังทหารมินอลาย ใช้ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มอมอยิงตอบโต้ใส่กลุ่มปกป้องประชาชนเป็นระยะระยะนะครับทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ได้รับความเสียหายไปประมาณเจ็ดหลังคาเรือแล้วพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับตอนนี้กองกำลังทหารมินลายใช้ปืนใหญ่ยิงไปทุกที่ทุกทางนะครับไม่สนใจว่าบ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านจะอยู่ทางไหนนะครับแล้วยิงข่มขู่ใส่กลุ่มปกป้องประชาชนอยู่ทั้งวันนะครับ เมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนมีกันประมาณสองกลุ่มพยายามจะขับไล่ทหารมินลายกลุ่มนี้ให้ออกไปหมู่บ้านตอวีแต่ก็ยังไม่ออกนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนมีกันประมาณสี่สิบนายต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับแล้วจะมาวางแผนกันใหม่เพื่อจะเข้าโจมตีทหารมินลายกลุ่มนี้ที่มาตั้งฐานอยู่ในหมู่บ้านตอวี
ကျွန်တော် အခု တိုက်ပွဲက ပြည်လုံတိုင် စခန်း ကို ရိက္ခာ လာဖို့ အင်အားလာ ဖြည့်တဲ့ စစ်ကြောင်း။
อยู่ระหว่างกลางมันเตเลียยันกุ้งถนนสายนี้มีกลุ่มปกป้องประชาชนพี่น้องชาวบ้านขับรถไปมาอยู่เป็นประจำนะครับแต่กองกำลังทหารมินลายตอนนี้ไปตั้งด่านตั้งฐานตรวจค้นอย่างหนักในพื้นที่เมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนบอกกับผู้สื่อข่าวว่ามีกลุ่ม พี ดี เอฟ เสียชีวิตไปสามนายแล้วบาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันครับที่เข้าไปโจมตีฐานทัพมินองลายที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านตอวีนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐมอนนะครับใกล้กับเมืองเปลินมีกองกำลังทหารมินลายกลุ่มหนึ่งประมาณยี่สิบกว่านาย เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับแล้วไฟจุดเผาบ้านเรือนไปข่มขู่พี่น้องชาวบ้านให้ออกไปจากหมู่บ้านนะครับเมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนร่วมกับทหาร เค เอ็น แอล เอ บุกเข้าโจมตีทหารมินลายที่เข้ามาในหมู่บ้านนะครับประมาณยี่สิบนายมีอาวุธครบมือนะครับเข้ามาข่มขู่ข่มเหงพี่น้องชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ หลังจากนั้นกลุ่มปกป้องประชาชนใช้ อาร์ พี จี ยิงเข้าถล่มใส่ที่กองกำลังทหารมินอลายเข้ามาในหมู่บ้านนะครับบ้านนี้มีกันประมาณหกสิบหลังคาเรือแต่พี่น้องชาวบ้านไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะครับเนื่องจากทหารมินอลายเข้ามาข่มขู่ข่มเหงพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งบ้านนี้ก็เป็นบ้านร้างนะครับกองกำลังทหารมินอลายทั้งยี่สิบนายมาตรวจค้นหรือมาตั้งแคมป์อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนร่วมกับทหาร เค เอ็น แอล เอ ใช้ อาร์ พี จี ยิงเข้าถล่มใส่พวกมินอลายนะครับทำให้มีการได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นหลังจากนั้นทหารมินอลายเรียกเฮลิคอปเตอร์เข้ามาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองที่ติดอยู่ในหมู่บ้านนะครับกองกำลังทหารมินอลายบาดเจ็บไปหลายนายแล้วต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามารับผู้บาดเจ็บนะครับหลังจากนั้นในช่วงเวลา สี่โมงสามสิบนาทีทหารมินอลายใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนบินไปบินมาอยู่หลายรอบด้วยกันแล้วหย่อนเชือกลงมามารับผู้บาดเจ็บนะครับที่ติดอยู่ในหมู่บ้านหลังจากนั้นกลุ่มปกป้องประชาชนใช้ปืนสไนเปอร์ยิงเข้าใส่เฮลิคอปเตอร์ทหารมินอลายนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าได้รับความเสียหายเกิดขึ้นเนื่องจากกลุ่มปกป้องประชาชนอยู่ไกลนะครับแล้วใช้ปืนสไนเปอร์ยิงเข้าใส่เฮลิคอปเตอร์ทหารมินอลาย มารับผู้บาดเจ็บในพื้นที่ลัดมอนเขตเมืองเปลินนะครับนี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันกองกำลังทหารมินอลายที่อยู่ตามภาคพื้นดินตอนนี้ไม่กล้าอยู่ในฐานนะครับต้องเข้าไปในหมู่บ้านต่างๆเพื่อไปแต่งตัวเป็นพี่น้องชาวบ้าน อาจจะโกกลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนหรือ อาร์ พี จี เข้าโจมตี หลายพื้นที่หลายฐานด้วยกันถูกกลุ่มปกป้องประชาชนกับทหาร เค เอ็น เอ เข้ายึดได้จำนวนมากนะครับแล้วยึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินอลายหลายภาคส่วนด้วยกันไม่ยอมให้ทหารมินอลายเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับทางภาคพื้นดินตอนนี้กลุ่มปกป้องประชาชนร่วมมือกับทหาร เค เอ็น เอ เฝ้าทุกเส้นทางไม่ยอมให้รถขบวนทหารมินอลายมาสมทบทัพตัวเองที่อยู่ในพื้นที่ลัดมอนนะครับนอกจากใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาเท่านั้นถึงจะเข้ามาได้นะครับแต่เมื่อวานนี้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามารับผู้บาดเจ็บนะครับอาจจะเป็นผู้พันนะครับกองกำลังทหารมินอลายก็เลยเรียกเฮลิคอปเตอร์เข้ามาแต่กลุ่มปกป้องประชาชนมีปืนสไนเปอร์นะครับยิงเข้าใส่ดูตามในภาพวิดีโอนี้นะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่มันตาเลียบ้างนะครับนี่ก็มีกองกำลังทหารมินอลาย เริ่มจะเรียกทหารเล็กทหารน้อยหลายพื้นที่หลายภาคส่วนด้วยกันเพื่อจะมาฝึกยิงอาวุธปืนอยู่ในฐานต่างๆนะครับกองกำลังทหารมินอลายสองปีที่ผ่านมาสู้รบกับกลุ่มปกป้องประชาชนกับทหารอื่นๆพ่ายแพ้อยู่ตลอดเวลานะครับแต่ตอนนี้ทหารมินอลายเริ่มจะเปลี่ยนแผนใหม่ แล้วเรียกทหารนายร้อยที่อยู่ในโรงเรียนต่างๆเพื่อมาฝึกยิงอาวุธปืนเพื่อจะส่งเขาไปยังภาคสกายนะครับตอนนี้หลายภาคส่วนด้วยกันพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาไม่อยากให้ลูกหลานเข้าไปนะครับถ้าเข้าไปในพื้นที่ภาคสกายส่วนมากก็จะไม่ได้กลับบ้านนะครับเสียชีวิตเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาตอนนี้พี่น้องประชาชนชาวพม่าไม่ยอมให้ทหารในพื้นที่ต่างๆเรียกลูกหลานของเขาไปฝึกยิงอาวุธปืนนะครับเพื่อจะไปสู้กับกลุ่มปกป้องประชาชน พ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาก็ไม่อยากให้ไปนะครับตอนนี้หลายพื้นที่หลายภาคส่วนด้วยกันเริ่มจะหนีไปอยู่ทางอื่นนะครับไม่ยอมเข้าไปอยู่ร่วมกับพวกมินอลายที่ไปทำร้ายพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ตอนนี้มีช่างภาพอยู่หลายสิบคนด้วยกันที่อยู่ในประเทศพม่าถ่ายรูปออนไลน์ไปทำบุญไปสวดมนต์อะไรต่างๆแต่หลายพื้นที่ในรัฐต่างๆออนไลน์สั่งให้ลูกน้องใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีอยู่ทุกวันทำให้วัดวาอารามพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายเกิดขึ้น ก็มีผู้สื่อข่าวก็บอกว่าส่วนในรัฐอื่นๆออนไลน์ก็ใช้ลูกน้องไปโจมตีแต่ถ้าอยู่ในเมืองออนไลน์ก็พาลูกเมียไปทำบุญหลายพื้นที่ด้วยกันดูเหมือนคนชอบธรรมะธรรมโมชอบทำบุญอะไรต่างๆแต่จิตใจโคตรโหดร้ายกับพี่น้องชาวกะยาหรือชาวรัฐต่างๆ ในพื้นที่ออนไลน์ก็สั่งลูกน้องโจมตีอยู่ทุกวันแต่ส่วนตัวเองไปทำบุญเป็นธรรมะธรรมโมในวัดอยู่ในเมืองต่างๆดูเหมือนคนชอบทำบุญทำทานแต่สุดท้ายไม่ใช่นะครับจิตใจโคตรโหดร้ายที่สุดนะครับพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องประชาชนชาวพม่าไม่ยอมให้ลูกหลานเขาไปเป็นทหารเพื่อจะเข้าไปสู้รบกับกลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รัฐต่างๆนะครับพี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ